ข้อ 2 นะคะ ลักษณะเฉพาะของข้าวหอมนิลมีลักษณะอย่างไรเนาะเขาถามถึงลักษณะเฉพาะนะคะ เรามาดูก่อนเนาะ ครูอังนะคะ ขออนุญาตอธิบายก่อนเนาะว่าลักษณะประจำพันธุ์ของเขานะคะ เป็นยังไงเนาะ ลักษณะประจำพันธุ์ของเขานะคะ เป็นข้าวเจ้าเนาะเป็นข้าวเจ้าไม่ไวต่อแสง สามารถปลูกได้ตลอดทั้งปีนะคะ ปลูกได้ตลอดทั้งปีนะคะ เมล็ดพันธุ์ข้าวเนี่ย จะเรียวยาวเนาะเป็นสีม่วงมีกลิ่นหอมน่ารับประทานนะคะ แล้วก็การแตกกอดีนะคะ ใบและลำต้นเนี่ย มีสีม่วงเข้ม ไม่ใช่ สีเขียวเข้มปนสีม่วงเนาะเปลือกหุ้มเมล็ดเนี่ยก็จะเป็นสีม่วงเข้มนะคะ แต่ว่าไม่ต้านทานโรคขอบใบแห้งนะคะโรคขอบใบแห้งคืออะไรโรคขอบใบแห้งนะคะ ก็คือโรคที่เกิดจากเชื้อแบคทีเรียของ ต้นข้าวนะคะ ก็คือลักษณะของโรคนะคะ ก็คือจะแห้งจากข้างนอกสู่เข้าข้างในนะคะ ของใบข้าวนะคะ เกิดจากอะไรเกิดจากความชื้นสูงหรือว่าฝนตกหนักนะคะ ก็จะสามารถที่จะเกิดโรคนี้ได้เนาะอ่ะเรามาดูกันดีกว่าว่าที่ครูอังอธิบายไปเนี่ยมีข้อไหนบ้างนะคะข้อกอไก่เป็นข้าวเจ้า เป็นข้าวนาสวนไวแสงปลูกดีทั้งนาปีและนาปังเนาะข้อขอไข่ เป็นข้าวเจ้ามีความคงทนต่อแสง สามารถปลูกได้ปีละครั้ง การแตกกอดี ต้านทานโรคได้ดี ใช่ไหม คอควายนะคะ เป็นข้าวเจ้า มีความคงทนต่อแสง สามารถปลูกได้ปีละครั้ง ไม่ต้านทานโรคใบขอบแห้ง ใช่หรือเปล่าคะ คอควายนี่ปลูกได้ปีละครั้งเนาะ ปีละครั้ง อันนี้ก็ปีละครั้งนะคะ แต่อันนี้ปลูกดีทั้งนาปีและนาปังเนาะ ข้ององูเป็นข้าวเจ้านะคะ เป็นข้าวเจ้าสวนเนาะ ข้าวนาสวน ไม่ไวแสงสามารถปลูกได้ทั้งตลอดทั้งปีนะคะ เป็นการแตกกอที่ดี ไม่ต้านทานโรคขอบใบแห้งเนาะ ดังนั้นข้อที่ถูกต้องที่สุดนะคะ ก็คือข้อ งองูค่ะ เนาะ สามารถปลูกได้ทั้งปีเนาะ ไม่ไวต่อแสงค่ะ